ตามตำนานความเชื่อของคนจีนได้กล่าวไว้ว่า บี้ยูหลิงนั้นเป็นหนึ่งในผีเต่าที่มีลักษณะท่อนบนของร่างกาย เป็นหญิงสาวที่มีความงดงามและเต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนใจ ชวนให้หลงไหลเป็นที่สุด ส่วนท่อนล่างนั้นจะมีรูปลักษณ์เป็นเต่าที่มีกระดองอันนุ่มนิ่ม แต่สำหรับพฤติกรรมของบี้ยูหลิงนั้นค่อนข้างที่จะเป็นปริศนาลึกลับ ไม่มีใครล่วงรู้ข้อเท็จจริงที่ว่าแท้ที่จริงแล้วนั้น ผีประเภทนี้เป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูกับมนุษย์กันแน่ เพราะเนื่องจากเมื่อทุกคนที่เคยได้พบเห็นสารร่างอันแสนจะน่าเกลียดน่ากลัว ซึ่งเป็นตัวตนแก่นแท้ของนางเข้า ต่างก็ต้องเปิดอ้าวพากันวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเสียทุกรายไป ขืนอยู่กูตายแน่ ไปก่อนละเด้อ หรือไม่บางทีผีเต่าบี้ยูหลิงก็กลับกลายเป็นฝ่ายหนีหางจุกตูดไปเสียเอง และด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครเคยเผชิญหน้ากับมันได้นานพอที่จะมีเวลาพินิจพิเคราะห์พฤติกรรมของมันได้นั่นเองครับ เคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเต่าสาวสวยบี้ยูหลิงนี้เอาไว้เรื่องหนึ่งว่า มีนักปราชญ์ผู้หนึ่งนามว่าซู เขาผู้นี้อาศัยอยู่ในกรุงปักกิ่งภายในบ้านของนายจ้าง ในช่วงเย็นของวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังนั่งเหม่อมองดูบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสระน้ำอย่างชิวๆอยู่นั้น โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าไอ้เจ้าบ้านหลังนั้นน่ะ มันจะมีคนอยู่อาศัยอยู่หรือเปล่านะ แต่ก็เผอิญว่าเขาก็ได้เหลือบไปเห็นร่างของสาวเจ้าอำมวยนางหนึ่งเข้าโดยไม่ตั้งใจ แม่นางคนนั้นน่ะ มีเรือนผมที่ดำครับยาวสลวยสวยงามเป็นยิ่งนัก ในขณะนั้นนางกำลังยืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านหลังนั้นนั่นเอง แม่นางหญิงสาวคนนั้นชีมีใบหน้าอันสวยพริ้งเพราเอามากๆเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าว่าการแต่งกายของหล่อนนั่นน่ะ มันค่อนข้างที่จะโบราณโบราณไปซะหน่อย แต่ด้วยดวงหน้าอันงามเลิศนั้น มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ปราชญ์หนุ่มโสดผู้นั้น ถึงกับหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องราวของชีนางอย่างไม่อาจห้ามใจอยู่ได้เลยทีเดียวเชียวละ เขาได้แต่ถามเอากับพวกนักเรียนของเขาเองว่า เออ นี่แน่เด็กๆ พวกเลื้อรู้เปล่าว่าแม่นางที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามสระน้ำนั่นน่ะ เป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน แต่เราพวกลูกศิษย์ทุกคนต่างก็พากันตอบกลับมาเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ๋ ที่บ้านหลังนั้นน่ะ ไม่มีคนอยู่หรอกนะจารย์ จารย์ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งนั่นมันก็เป็นคำตอบที่ทำเอาปราชญ์หนุ่มถึงกับอึ้งกิมกี่ไปเลยทีเดียวครับ อ้าว เวรกู เมื่อทนต่อความสงสัยที่มันคอยรบเร้าอยู่ในใจตัวเองจนทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขาจึงได้ทำการปฏิบัติการถ้ำมองอ้าวไม่ใช่ละ เฝ้าสังเกตการอยู่ที่บ้านหลังนั้นต่อไปอีกและในที่สุดวันหนึ่งปราชญ์หนุ่มของเราก็ได้พบเห็นแม่นางคนนั้นอีกครั้งแบบแวบๆนะ เขาจึงตัดสินใจแอบย่องเข้าไปในบ้านหลังนั้นอย่างเงียบเชียบในเวลานั้นเอง แต่เมื่อเขาได้เข้าไปถึงตัวบ้านหลังดังกล่าวแล้วเขาก็กลับไม่พบวี่แววของแม่นางคนงามคนนั้นแม้แต่เงา ตามที่ใจเขานั้นได้หวังเอาไว้แต่แรก แต่ทว่ากลับดันไปจะเอเข้ากับสัตว์ประหลาดเข้าเสียนี่ ซึ่งสัตว์ประหลาดที่ว่านั้นมันก็มีส่วนบนเป็นหญิงงามแต่ทว่าท่อนล่างนั้น มันกลับกลายเป็นเต่าไปซะงั้นงานนี้เล่นเอาปราชญ์หนุ่มถึงกับยืนตะลึงพรึงเพริดตัวแข็งทื่อเป็นสากกระเบือทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ แต่ก็ดูเหมือนว่าทางฝ่ายของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นจะตกใจหนักเสียยิ่งกว่าปราชญ์หนุ่มของเราเสียอีกมันจึงได้กระโดดตูมหนีลงไปในสระน้ำทันที เมื่อเห็นดังนั้นปราชญ์หนุ่มก็รีบเผ่นแนบออกจากบ้านหลังนั้นทันทีเลยสิครับ รออะไรล่ะ และหลังจากที่เขาหายตกอกตกใจแล้วเขาก็ได้รวบรวมความกล้าและสมัครพรรคพวกชาวบ้านคนอื่นๆมาช่วยกันงมค้นหาเจ้าตัวประหลาดนั้นจนทั่วทุกซอกทุกมุมของสระน้ำนั้น แต่พวกเขาก็ไม่ได้ผ่านพบมันเลยแม้แต่ปลายหาง ขอได้รับการคารวะจากใจหมงจ้า channel ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม